วันนี้ผมหวังแรงใจเป็นอย่างยิ่งกราบขอบคุณไปยังเจ้านายเรานะครับขอบคุณพี่ตู้นะฮะ
ครับ
รองตู้ที่พวกเราเรียกกัน
ฮะ
หวังว่าออกไปจะไม่ตั้งด่านข้างหน้านะครับ
ไม่มีแล้ว
กูก็ซอยไปหลายแก้วแล้วเนี่ย อ่ะเป็นงานเลี้ยงรุ่นนะครับรุ่นที่สิบเจ็ดนักเรียนเตรียมตำรวจภูธรภาคหกจังหวัดนครสวรรค์เพราะฉะนั้นแล้วขอเสียงปรบมือดังให้ข้าราชการตำรวจทุกๆท่านเลยครับ ต้องบอกไว้เลยนะฮะ
ฮะ
ถ้าไม่มีพวกท่านวันนี้ไม่มีพวกผมยืนอยู่ตรงนี้ณวันนี้เพราะพวกท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยแท้จริงพวกเราถึงได้มีความอบอุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมฝากบอกพี่ๆตำรวจทุกท่านพวกเรากลุ่มศิลปินเล็กๆนะบางทีก็ขับรถขับลาอาจจะเร็วไปบ้างอาจจะเกินไปบ้างนะฮะเมื่อก่อนผมเมื่อสองวันก่อนผมไปเรียกไปงานที่สุรินทร์
ครับ ฮะ ครับ
เจอด่านทางหลวงตรงพระนครศรีอยุธยาเลยโลตัสไปหน่อย
นะ
เรียกเลยปี๊ด
โอ้แล้ว
เราก็จอดกูขับมาร้อยสี่สิบ
เขาต้องจอดเนี่ยเขาเรียกเขาต้องจอด
เออพี่ตำรวจก็ถามบอกจะรีบไปไหนบอกผมจะไปสุรินทร์พี่
อ่า
ตลกผู้ใหญ่กำเกิง
เออ
ผู้ใหญ่ไหนกูก็จับคนนั้น
ก็มึงขี่เร็วเกิน
เออนี่คุณไก่วันนี้นอกจากเป็นงานเลี้ยงรุ่นก็ยังมีอีกงานนึงที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ไม่มีมีงานนี้งานเดียวใหญ่สุด
มีครับ
มีงานอะไรอีก
งานชุมนุมเมียหลวงครับ
มึงรู้ได้ไงงานชุมนุมเมียหลวง
เอาเถอะงานกินฟรีงานเลี้ยงรุ่นเงี้ยเมียหลวงเข้ามาเที่ยวกัน
เอาแล้วพวกเมียน้อย
เมียน้อยจะอยู่ตามอพาร์ตเมนต์ตามคอนโดตามผับตามเธคอยู่เมียน้อย
แล้วมึงดูยังไงว่าเป็นเมียหลวง
โอ้โหสังเกตง่ายมากสังเกตจากการแต่งตัว
เมียหลวงเนี่ยนะ
เออ
เมียหลวงเขาแต่งตัวกันยังไง
ไอ้พวกเมียหลวงก็จะใส่เสื้อลายดอกกับหนังยางอ้าวรัดผมยังไง นั่งหน้ามันเป็นกระทะกล้วยทอด เอ้ยแล้วแปลกนะเพื่อนเมียหลวงนะ
ทำไมอ่ะ
ส้นตีนก็จะไวกว่าความคิด
ไวยังไง
สะกิดผัวกลับบ้านกลับเถอะบ้านอยู่ไกลซะกลับเถอะ
ผัวจะดูนักร้องแดนเซอร์ดิ
เออ
แล้วเมียน้อย
เมียน้อยสังเกตง่ายเมียสังเกตจากการแต่งตัว
มันแต่งตัวยังไงเมียน้อย
มึงเห็นนักร้องสี่ห้าคนด้านหลังเวทีไหม
เห็นดิ
นั่นแหละก็จะทำเป็นทรงผมทรงเพิงหมาแหงนนะเพื่อน
อ๋อมีจะงอยไปข้างหน้าหน่อย
เออแล้วทาด่ากัน
อาปาก
นั่นแหละวันนั้นกูเลิกเล่นตลกตีสองกลับมาบ้านเมียน้อย
เออ
ไปถึงบ้านเมียน้อยปุ๊บจอดรถปั๊บเคาะประตูเลยปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
เมียน้อยเปิดประตูเอ๊ะ
เป็นไงบ้าง
กลิ่นน้ำหอมนี่โชยฟุ้ง
มันดัดจริตดิ
เอ้าที่นอนสี่มุมให้ตึงเป๊ะ
ป๊าดจริงนะ
ถอดนาฬิกาโยนถึงที่นอนไปนะมึง
เป็นไงเป็นไง
เด้งดึงดึงดึง อะไรไม่เท่าเวลานอน
ทำไมวะ
โคตรได้อารมณ์
มันจะได้อารมณ์แบบไหน
ใส่ชุดนอนบางๆเพื่อน